ไปดูเรื่องของที่เรือนจำกลางยะลาค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้มีการเปิดโครงการเยี่ยมญาติใกล้ชิดเนื่องในช่วงเทศกาลปีใหม่
ครับ
2568 ค่ะ พันตำรวจเอกทวีสอด ขออภัยค่ะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมลงพื้นที่เปิดโครงการเยี่ยมญาติใกล้ชิดเนื่องในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 พร้อมด้วยนายกูเฮง ยาวอฮัสซันเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและคณะโดยมีนายอัมพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา นายสอนชัยตลาสุขผู้บัญชาการเรือนจำกลางยะลาผู้นำศาสนาแล้วก็หน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมร่วมให้การต้อนรับ
กิจกรรมนี้นะครับเป็นไปตามนโยบายการเสริมสร้างสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของกระทรวงยุติธรรมและรัฐบาลในโอกาสเทศกาลปีใหม่ซึ่งกรมราชทัณฑ์ได้มอบหมายให้เรือนจำทัณฑสถานทั่วประเทศดำเนินโครงการเพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ประชาชนโดยเปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังได้พบปะพูดคุยกับบุคคลในครอบครัวอย่างใกล้ชิดเสริมสร้างทัศนคติเชิงบวกแก่ผู้ต้องขังให้มีความประพฤติที่ดีและอยู่ในระเบียบวินัยมีขวัญกำลังใจลดความวิตกกังวลและสร้างบรรยากาศในเรือนจำที่เอื้อต่อความสุขมากขึ้นนะครับเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้ต้องขังภายใต้กรอบของระเบียบวินัยซึ่งจะส่งผลให้การควบคุมและการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นโดยกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12 ถึง 15 มกราคม 2568 ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวค่ะว่าผู้ต้องขังเป็นผู้ที่กล้าวพลาดดังนั้นครอบครัวสังคมควรให้โอกาสและเสริมพลังใจเปิดโอกาสให้สถาบันครอบครัวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการให้ความอบอุ่นที่ขาดหายในช่วงเวลาที่ต้องอยู่ในเรือนจำถือเป็นยาวิเศษที่ช่วยเยียวยาจิตใจและเสริมกำลังใจให้กับผู้ต้องขังก้าวผ่านสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตและพร้อมที่จะกลับตัวเป็นคนดีพัฒนาร่างกายจิตใจให้มีความแข็งแกร่งพร้อมกลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัวในอนาคต